มาพี่น้องมื้อนี้สิพามากันซี่โครงหมูกระดูกอ่อนครับ เฮ็ดไปกินหม้องเฮ็ดงานแซ่บๆเลยครับผม ก่อนอื่นเราก็ล้างหมูเรียบร้อยครับล้างด้วยเกลือทำความสะอาดเรียบร้อยครับ เตรียมวัตถุดิบครับพี่น้องมี กระเทียม กระชายพริกใบมะกรูดตะไคร้นะครับข่านะครับไว้มาตำนะครับพริก ผมก็สิผสมพริกแห้งกับพริกดิบนะใส่กันครับส่วนผักก็เป็น หอมซอยชีซอยคือเก่าล่ะครับผม ก่อนอื่นเราเทเครื่องลงไปครับเครื่องที่เราจะตำนะครับ เหลือไว้ใบมะกรูดกับกระชายจักหน่อยครับไว้ใส่ตอนท้ายนะพี่น้องมันจะได้หอมเพิ่มความหอมมากขึ้นนะครับ จากนั้นก็เอาเครื่องเคียงเครื่องเทศไว้จะตำนี่แหละครับเอาลงไปคลุกเลยแล้วตามด้วยผงนัวครับพี่น้อง เพื่อให้มันแหลกง่ายนะครับตำไปเรื่อยๆครับผม ขนาดตำซื่อๆก็หอมแล้วครับสมุนไพรครับพี่น้อง ใส่หลายแห่งดีครับตัวนี้นะครับสมุนไพรนะครับ ผมจะเอาประมาณนี้ครับพี่น้องพอดีเลยนะครับจากนั้นเราก็เอาหมูนะครับล้างเรียบร้อยมาเทลงหม้อครับขวดลงหม้อนะครับผม เป็น ซี่โครงหมูกระดูกอ่อนนะพี่น้อง ตัวนี้จะแซ่บมากนะครับ แล้วเราก็เอาสมุนไพรที่เราตำไว้ครับเอาลงไปเลยครับพี่น้อง ลงไปแบบนี้เลยครับขั้นตอนต่อไปครับพี่น้องเรามาปรุงเครื่องเลยครับ ใส่เกลือลงไปนะครับพอประมาณครับผงชูรสก็พอประมาณใส่หลายแซ่บหลายคือว่าล่ะครับแล้วก็ซอสหอยครับพี่น้องใส่ลงไปเลยนะครับอันนี้ผมกะเอาเลยครับบ่มีตวงคือเพิ่นครับตามด้วยน้ำปลานะครับพี่น้อง ใส่ลงไปเลยครับ ซอสฝาเหลืองนะครับ ส่วนซอสฝาเขียวสิบ่ใส่เด้อพี่น้องผมอยากมันสมนะครับแล้วก็ตามด้วยผงนัว ไม่ผงแซ่บรสดีนั่นแหละพี่น้องแล้วก็อ่า พริกไทยครับพริกไทยเม็ดบ่มีครับบ่ได้ซื้อ มีพริกไทยผงพริกไทยป่นนี่แหละครับก็ใส่ลงไปเลยหอมคือเก่าล่ะพี่น้องเราคนเละคนให้เข้ากันครับ จากนั้นพี่น้องเราก็ใส่น้ำล้างครกเข้าไปครับ นี่สูตรเด็ด นี่ครับของแซ่บอยู่นี่ครับใส่ลงไปเลยพี่น้อง นี่ครับจึงค่อยไปข้างหม้อนะ นี่เราคนคุเล่คุเล่เข้ากันประมาณนี้แหละพี่น้องหลังจากนั้นพี่น้องเราเอามาข้างเตาแก๊สครับที่เราปรุงเรียบร้อยนะครับ มาข้างใส่ไฟกลางนะครับพี่น้อง ค่อนข้างแรงเลยนะครับ เอาใส่เลยครับ เวลามีขีดจำกัดครับผมฝ่าวเฮ็ดนะฝ่าวแล้วนะครับผมเดี๋ยวสวยไปเฮ็ดงานครับพี่น้อง นะครับตุนไว้จะประมาณครึ่งชั่วโมงครับพอดีครับ เปื่อยนี่บ่ต้องห่วงเรื่องความเปื่อยครับอร่อยมากนะครับกระดูกยำปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดเลยล่ะพี่น้อง นี่ครับ หน้าตาจะออกมาจังซี่ครับรอน้ำบกครับผม ตุนไปเรื่อยๆครับรอกระดูกหมูเปื่อยเฮากะ มาจิบกาแฟนี่ครับ กาแฟร้อนๆตอนเช้ามีแห้งท้องบักคักเลยครับพี่น้อง กระตุ้นร่างกายเพื่อทำงานต่อนะครับนี่ครับเปื่อยเรียบร้อยครับพี่น้องสังเกตง่ายๆนะครับเนื้อหมูมันจะหดเข้าไปเห็นกระดูกนะครับ แล้วก็เห็นกระดูกโผล่ออกมานะพี่น้อง ถือว่าเปื่อยแล้วครับ หอมห่วยๆแล้วพี่น้องโอ้ยกินกับข้าวสวยก็ได้ ข้าวเหนียวก็ได้กับแกล้มก็ดีคือเก่าล่ะพี่น้องเมนูนี้ครับทำง่ายๆครับผมจากนั้นพอสุกแล้วเราเอา หอมซอย ผักชีซอยนะครับ ชีฝรั่งหอมเปรย์ลงไปเลยครับ ตอนแรกผมว่าสิจ่งไว้เฮ็ดเมนูอื่นเนี่ยโอ้ยก็พอเทินใส่เบิดเลยว่า <laughs> เอาเบิดเลยนะครับมันจั่งค่อยหอมจั่งค่อยแซ่บนะพี่น้องแล้วคนให้เข้ากันเลยครับ คนคุลิคุลิไปเรื่อยๆนะพี่น้องจนหอมมันสุกนะครับ เฮ็ดแบบนี้นะครับผมสูตรผมเด้นะครับมีผู้ใดเฮ็ดคือผมบ่ ปกติเขาว่าซี่โครงหมูใต้น้ำว่าซั่นข้อยบ่ใต้น้ำแล้วข้อยในน้ำคักๆนี่แหล้ว <laughs> ต้มเอาคักๆเลยพี่น้อง รสชาติบ่ต้องห่วงแซ่บขนาดครับ เฮาก็ตุ๋นไปเรื่อยๆพอหอมสุกนี่ครับตามด้วยใบกะเพราถ้าขั้นตอนสุดท้ายนะพี่น้อง หอม อยู่ฟ้าพุ่นละ <laughs> หอมทั่วตึกคือเก่าพี่น้องถือว่าอันเสร็จครับเมนูนี้เฮ็ดง่ายๆครับผมแต่ก็ใช้เวลาคือเก่าครับอยากแซ่บอยากยำได้ก็ตุ๋นไว้โดนๆให้ซี่โครงหมูมันเปื่อยๆเลยพี่น้องมันยังค่อยแซ่บยังค่อยยำแห่นยังค่อยบ่ปวดแขวนะครับ ถือว่า ประมาณนี้พอดีครับพี่น้อง ไม่แข็งเกินไปแล้วก็ไม่เละเกินไปพอดีพอดีครับ นี่ครับจับเบิ้งอะไรนิ่มยุบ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 แล้วพี่น้อง บอกไปน้ำลายแตกไปเอ้ยเนาะปิดแก๊สเลยครับปันนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันครับสำหรับเมนูนี้ครับ กลั่นซี่โครงหมูกระดูกอ่อนพุ่นแล้วซื้อยาวแต่เมนูนี้นี่ครับแซ่บขนาดครับพี่น้อง มาผู้ใดมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปอาบน้ำไปเฮ็ดงานก่อนครับผม